สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนประกอบและติดตั้งคอมพิวเตอร์อย่างมืออาชีพนะครับ ในปัจจุบันนี้คุณสามารถเลือกซื้อชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ เพื่อนำมาประกอบเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการและงบประมาณของคุณมากที่สุดครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกซื้อชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ได้ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็น CPU เมนบอร์ด การ์ดจอ ฮาร์ดดิสก์ จอภาพ และอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมายครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบคอมพิวเตอร์ เรามาทบทวนทำความรู้จักกับชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ที่สำคัญกันก่อนดีกว่านะครับ ชิ้นส่วนแรกได้แก่ CPU ซึ่งเป็นหน่วยประมวลผลกลาง ซึ่งมีหน้าที่ประมวลผลคำนวณการทำงานต่างๆของคอมพิวเตอร์ ซึ่งก็เปรียบได้กับสมองของคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ เป็น CPU Intel Pentium D Socket 775 เป็น CPU แบบไร้ขารุ่นใหม่ล่าสุดของ Intel ครับ ถ้าหากคุณซื้อ CPU แบบกล่องมา ในกล่อง CPU นั้นก็จะมาพร้อมกับพัดลมระบายความร้อน หรือที่นิยมเรียกกันว่า Heat Sink ซึ่งมีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนออกจากตัว CPU ได้ดีพอสมควรครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบปรับแต่ง CPU เพื่อเร่งความเร็วสูงสุด หรือเป็นนัก Overclock ซึ่งการเร่งความเร็ว CPU นั้น ก็จะทำให้ CPU เกิดความร้อนสูงมาก จึงควรหาซื้อ Heat Sink ที่มีประสิทธิภาพในการระบายความร้อนที่สูงเป็นพิเศษครับ ดังที่เห็นในภาพนี้นะครับ เป็น Heat Sink แบบทองแดงที่มีครีบระบายความร้อนเป็นจำนวนมาก และมีพัดลมขนาดใหญ่ ซึ่งข้อเสียของพัดลมแบบนี้ก็คือมักจะมีน้ำหนักมาก และบางรุ่นที่มีพัดลมที่หมุนด้วยความเร็วสูง ก็จะทำให้เกิดเสียงดังค่อนข้างมากครับ ชิ้นส่วนต่อมาคือหน่วยความจำหรือ RAM โดยในปัจจุบันนี้นะครับ นิยมใช้กันอยู่ 2 ประเภท คือหน่วยความจำแบบ DDR และแบบ DDR2 ความเร็วตั้งแต่ 266 เมกะเฮิรตซ์จนถึง 400 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งในอนาคตก็จะมีหน่วยความจำที่เร็วขึ้นไปอีกนะครับ ต่อมาคือกราฟิกการ์ดหรือการ์ดจอครับ ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ช่วยประมวลผลด้านภาพ เพื่อส่งภาพไปยังจอภาพ และในปัจจุบันนี้นะครับ การ์ดจอจะเป็นแบบประมวลผลแบบ 3D ทำให้สามารถเล่นเกม 3D ได้อย่างราบรื่น เพียงแต่การ์ดจอที่มีประสิทธิภาพสูง ก็จะมีราคาสูงตามไปด้วยครับ โดยการ์ดจอก็จะมีรูปแบบการเชื่อมต่อ 2 แบบครับ คือแบบ AGP และ PCI Express ดังนั้นคุณควรตรวจสอบเมนบอร์ดที่ใช้ให้ดีซะก่อนนะครับ ว่าสามารถใช้งานร่วมกับเมนบอร์ดของคุณได้หรือไม่ ถัดมาคือฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว ซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ใช้เก็บข้อมูลต่างๆในคอมพิวเตอร์ โดยคุณสามารถเลือกความจุของฮาร์ดดิสก์ได้ตามต้องการนะครับ ตั้งแต่ 80 GB 120 GB 200 GB และในปัจจุบันฮาร์ดดิสก์จะมีรูปแบบการเชื่อมต่อ 2 แบบ คือแบบ IDE ATA และ Serial ATA ธรรมดาครับ ซึ่งแบบ Serial ATA นั้นจะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ ไม่สามารถใช้กับเมนบอร์ดรุ่นเก่าๆได้ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบเมนบอร์ดของคุณซะก่อนนะครับ ว่ารองรับฮาร์ดดิสก์แบบใดได้บ้าง ต่อมาคือ floppy disk ซึ่งใช้สำหรับอ่านแผ่น floppy disk ความจุ 1.44 เมกะไบต์ซึ่งในปัจจุบันไม่นิยมใช้กันแล้วนะครับ ชิ้นส่วนต่อมาคือ Drive CD และ DVD ครับ ซึ่งมีให้เลือกใช้กันมากมายหลายแบบ เช่น CDR RW Combo Drive DVD RW เป็นต้นครับ หลังจากที่ได้รู้จักกับส่วนประกอบต่างๆ อย่างคร่าวๆแล้วนะครับ เรามาเริ่มติดตั้งประกอบคอมพิวเตอร์กันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากติดตั้ง CPU เข้ากับเมนบอร์ดก่อน โดยปลดสลักฝาปิดซ็อกเก็ต CPU บนเมนบอร์ด แล้วนำ CPU วางลงบนซ็อกเก็ตในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ โดยสังเกตสัญลักษณ์ pin 1รูปสามเหลี่ยมที่ซ็อกเก็ตและ CPU ให้ตรงกัน จากนั้นปิดฝาแล้วกดสลักให้แน่น ควรระวังนะครับ หากวาง CPU ไม่ตรงตำแหน่งที่ถูกต้อง อาจจะทำให้ CPU เสียหายได้ครับ นำ Heatsink วางลงบน CPU แล้วกดล็อกที่จุดยึดทั้ง 4 มุมให้แน่น หากเป็น Heatsink ที่ซื้อแยกต่างหาก อาจต้องใช้วิธีการไขน็อตทั้ง 4 ด้านแทนนะครับ ทั้งนี้ควรดูคู่มือการติดตั้งประกอบด้วย จากนั้นติดตั้งสายไฟของพัดลม Heatsink ให้เรียบร้อยครับ ติดตั้งแผงแรม ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เมนบอร์ดหลาย ๆ รุ่นจะใช้เทคโนโลยี Dual Channel ซึ่งจะต้องติดตั้งแรมเป็นคู่ จึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด โดยสังเกตสล็อตแรมจะแบ่งสีออกเป็นคู่ ๆ ก็ให้ติดตั้งแผงแรมในสล็อตที่มีสีเดียวกันนะครับ สังเกตร่องบากของแผงแรมจะต้องตรงกับร่องของสล็อตแรมจึงจะเสียบกันได้พอดีครับ เมื่อติดตั้ง CPU และ RAM ลงบนเมนบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะนำเมนบอร์ดไปติดตั้งลงบนเคส คุณจะต้องติดตั้งฝาหลังที่เป็นจุดเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายในลงบนเมนบอร์ดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ซึ่งฝาปิดนี้จะมาพร้อมกับกล่องเมนบอร์ด มีลักษณะเป็นแผ่นอลูมิเนียมสีเงิน ติดตั้งให้เรียบร้อยดังภาพนะครับ จากนั้นนำเมนบอร์ดมาติดตั้งลงในเคส สังเกตจุดไขน็อตวางให้ตรงกันระหว่างเคสกับเมนบอร์ด ซึ่งเมนบอร์ดส่วนใหญ่ก็จะสามารถย้ายจุดยึดน็อตให้ตรงกับเมนบอร์ดแต่ละรุ่นได้ง่ายครับ เมื่อวางเมนบอร์ดให้ตรงกับจุดยึดเรียบร้อยแล้ว ก็ไขน็อตให้แน่น จากนั้นเชื่อมต่อสายไฟหลักเข้ากับเมนบอร์ด ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ จะมีสายไฟหลักอยู่ 2 ชุด เพื่อเชื่อมต่อเข้ากับเมนบอร์ดครับ เสร็จแล้วก็นำสายสัญญาณแสดงสถานะต่างๆของเมนบอร์ด เสียบลงบนเมนบอร์ด โดยคุณสามารถดูรายละเอียดต่างๆ บนคู่มือเมนบอร์ดนะครับ ติดตั้งสายแพของ floppy disk drive โดยให้ pin 1 ตรงกับสายสัญญาณสีแดงบนสายแพครับ ติดตั้งสาย USB ในกรณีที่มีสาย USB เพิ่มเติม หรือในเคสที่มีช่อง USB อยู่ด้านหน้า เพื่อง่ายต่อการติดตั้งอุปกรณ์ USB อื่น ๆ ครับ ติดตั้งสาย Serial ATA สำหรับ Hard Disk Serial ATA ซึ่ง Hard Disk แบบนี้นะครับ จะสะดวกตรงที่คุณไม่ต้องกังวล เรื่องการกำหนดลำดับ Primary และ Slave เหมือน Hard Disk แบบ IDE ATA ครับ ติดตั้งการ์ดจอ โดยงัดฝาปิดที่ตรงกับสล็อตการ์ดจอออก ถ้าฝาปิดแข็งมาก ควรใช้คีมค่อยๆ งัดออกนะครับ และควรระวังแผ่นเหล็กครูดกับเมนบอร์ดเสียหายครับ จากนั้นติดตั้งการ์ดจอลงบนสล็อตให้เรียบร้อย โดยการ์ดจอแบบ PCI Express ก็ควรติดตั้งลงบนสล็อต PCI Express การ์ดจอแบบ AGP ก็ควรติดตั้งลงบนสล็อต AGP นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว ไขน็อตยึดให้แน่นครับ และเมื่อติดตั้งชิ้นส่วนต่างๆบนเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้ว เราจะมาติดตั้งไดรฟ์ต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ floppy disk drive เปิดฝาปิดเคสด้านหน้าออก และนำ floppy disk drive ใส่ลงไปในช่องนั้น เชื่อมต่อสายแพรให้สายสัญญาณสีแดง หันไปทางช่องเสียบสายไฟ จากนั้นนำสายไฟเชื่อมต่อให้เรียบร้อย แล้วไขน็อตให้แน่นครับ ติดตั้ง Hard Disk Drive เชื่อมต่อสายสัญญาณ Serial ATA จากนั้นเชื่อมต่อสายไฟสำหรับ Hard Disk เสร็จแล้วไขน็อตให้แน่น เมื่อเสร็จอย่าเพิ่งปิดฝาเคสนะครับ เพราะหากมีข้อผิดพลาดในการประกอบ เช่น บูตไม่ขึ้น หรือพัดลมไม่หมุน เราจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีครับ ทีนี้มาดูที่ด้านหลังเครื่อง เชื่อมต่อสายอุปกรณ์ต่างๆ เช่น เมาส์ คีย์บอร์ด สาย USB ลำโพง สายสัญญาณจอภาพ และปลั๊กไฟ ทดสอบเปิดคอมพิวเตอร์ว่าสามารถทำงานได้เป็นปกติหรือไม่ ไม่มีเสียง Error Code ใด ๆ ให้ได้ยิน และ BIOS นับจำนวนแรมได้ถูกต้อง ก็เริ่มติดตั้งระบบปฏิบัติการได้ทันทีครับ เมื่อทดสอบอุปกรณ์ต่างๆ เรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝาเคสให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้คุณก็สามารถประกอบคอมพิวเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แล้วละครับ